สวัสดีค่ะตอนนี้ช่อง View and The Gang นั่นเองนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ถ้ำจอมพลนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไปเรามาซื้อตั๋วนั่นเองนะคะ ไปขึ้นบันไดกัน
กี่ขั้นเนี่ย
เดี๋ยวคอนนะทุกคน
ขึ้นไปก่อน ไปเอาลงมาถ่ายอยู่อ่ะถ่ายอยู่
บันไดนี้มีห้าสิบเจ็ด
ฟังที่เขาแล้วก็หนูก็พูดตามต้องไฟฉายด้วยเหรอเนี่ย
มีไฟฉายด้วยเหรอคะ
มันก็เอาไว้ชี้จุดว่าตรงไหนคืออะไร
น้องเดิน ฮะ สุดยอดเลย
อันนี้ปากถ้ำแล้วอ่ะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวก็ลงมา
ตอนนี้เราถึงปากถ้ำแล้ว
ตรงนี้นะคะจปลหนึ่งหนึ่งสี่ของรัชกาลที่ห้าค่ะ ด้านนี้พปลหนึ่งตุลาของรัชกาลที่เก้า ส่วนด้านนู้นวิจารางกรของรัชกาลที่สิบค่ะ ท่านมาลงปรมาภิไธยไว้
ดีเลย เรียนหาแต่ไม่น้อย
ไปปากถ้ำกัน
โอ้มืดเหรอ
ปะ
ทำไม
คือกลัวกล้องตก
มีระวังนะลูก มีจะใส่ไหม
ไปไปก่อนเลย
ยูจะ
ค่อยๆลง
เอาตูดล
ลงทางนี้นะ
เดี๋ยวนี้
ลงข้างเดียวนะ
มีจับสองข้างนะลูก ไม่จับไม่จับเลยเหรอ ระวังหัว
หัวโมงเลย
ก็ออกตรงนี้
เดี๋ยวเรียกที่อีกนะ
ความยาวของถ้ำนี้นะคะ ยาว สองร้อยสี่สิบ เมตร สูง ยี่สิบห้า เมตร และกว้าง สามสิบ เมตรค่ะ
มืดมาก
ตรงนี้นะคะเป็นจุดแรกของถ้ำนะคะ เรียกว่าทานศิลาค่ะ คล้ายๆเหมือนทานน้ำไหลหรือทานน้ำตกค่ะนะคะเป็นชั้นๆลงมา
อ่าไหนๆนะบอกดูบอกเพื่อนๆสิ ว่าเป็นทานน้ำตก ก็สวยจริงค่ะ
อืม โถงแล้ว ก็ทำเป็นสีสันไงเราจะได้เห็นมุมเห็นอะไร สวยงาม
ทำไมเราไม่หยิบไฟฉายมาฮะ
ต้องเตรียมมาทุกอย่าง
เตรียมแต่ไม่ได้ใช้
โอ้นี่สวยนะ
เป็นกระจกในค้างคาว
อันนี้คือ
ค้างคาวค่ะ ใช่ค่ะในค่ะดำๆ
โอ้ มีค้างคาวนะครับผู้ชม
มีค้างคาวด้วย
คือข้างบนนี่ข้างบน
ตรงนี้
อ่าอ่า
โห
มันก็พูดไปเสียงค้างคาว
เสียงค้างคาวนะทุกคน
ไม่บอกไม่สาย
เตรียมมาทุกอย่างแต่ไม่ได้ใช้เลย
เออ
คืออะไรกันนี่
อยู่ในรถ ใช้ไม่ได้เลย
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำพิชิตชนค่ะ ตรงนี้นะคะเมื่อก่อนนะคะ เวลาฝนตกหนักก็จะมีน้ำขังในอ่างค่ะ ส่วน
อ่างเก็บน้ำพิชิตชน
จุลคูหาค่ะ ที่เป็นคูหาเล็กๆยาวประมาณสามเมตรเขาเคยค้นพบเครื่องปั้นดินเผาเล็กๆค่ะ แต่ตอนนี้เอาไว้ที่พิพิธภัณฑ์สยามค่ะ
เขาเจอข้างข้างในเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอเคเดินขึ้นไปด้วยเหรอ
เนี่ยมีเขามีช่องเดินดูเลย
จุนแปลว่าเล็กๆลูกจุนแล้วคูหาโอ้สวยจริง
มืดมาก
มันจะเป็นแค่ทางตัน ไม่ลึกมากแค่แค่นี้ค่ะ
แค่นี้
เดี๋ยวมันจะมีรูเล็กๆก็ค้นพบเครื่องปั้นดินเผาเลยเลยเข้าได้ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไป
สวัสดีนะคะ
เดินขึ้นไปเลยเดี๋ยวจะได้ปิดประตู
มืด
ถ่ายวิดีโอ
ถ่ายไปดิ
เข้าได้เข้าได้ค่ะ
มืดมากเลย
ไม่เมื่อวานที่เราไปถ้ำแล้วนั่นมืดกว่าหน้า
แต่ถ้ำนี้ผมข้างในนี้ผมไม่ได้ติดไฟเขาติดแค่ข้างหน้า
ไปดีกว่า
เชิญค่ะ จุดแปลว่าเล็กลูกจุดแล้วคูหาแปลว่าห้องเล็ก
เงยดูข้างบนนะคะข้างขาว เนี่ยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยข้างบน แบทแมน
ข้างข่าวเต็มเลย
อืมมาหา
ชื่อถ้ำค้างคาว ระวังเดินอีกนะ ขอบคุณค่ะ
เกือบล้ม
ต้องไม่ให้จับ จุดแรกคือหามาถ่ายนี่หน่อยเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวให้น้องถ่ายรูปกันค่ะ
ข้างข่าวเยอะมาก เออ ข้างในเมื่อกี้มืดมาก
นี่นี่ป๊าป๊า
สวยนะเนี่ย เฮ้ยลึกมากจริงๆ หืม มืดมาก เตรียม เตรียมอุปกรณ์
ย้อยนะคะคล้ายๆมันหินรูปค้างคาวห้อยหัวค่ะเนี่ยค่ะย้อยลงมา
อุ้ย
ส่วนด้านนี้นะคะ เป็นสร้อยระยะค่ะ เกิดจากหินงอกกับหินย้อยมาชนกันค่ะ ด้านล่างนี้นะคะคล้ายๆเหมือนพญานาคค่ะม้วนตัวห้ารอบ นี่ก็จะเป็นแม่เบี้ยค่ะ
เหมือนงูมากเหมือนเนอะฉางเหมือนเนอะ เหมือนพญานาคเลยลูก สาธุ
หลังนี้ยังไม่บอก
อย่าเดี๋ยวอย่าจับนะลูกหนูมีคนของ
ไม่ได้จับ
ของเขามีคุณค่าหลายพันปีแล้ว
ที่นี่สวยนะเนี่ย
หนูจับมันจะหยุด
ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่มาของถ้ำจอมพลค่ะ
เดินต่อ
ชื่อเดิมนะคะ ชื่อถ้ำนี้ชื่อว่าถ้ำมุจริน มุจรินที่แปลว่าพญานาค เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม พศ สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด พระ
สวยมาก
จุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้จินตนาการ ตรงนี้ค่ะมันริ้วหมายอินทนู บ่ายศของทหารจอมพลค่ะ
อ๋อตรงนี้จริงๆอ่า
ใช่ค่ะ ท่านก็เลยตั้งชื่อว่าถ้ำจอมพล หรือเรียกง่ายๆว่าผาวิจิตรค่ะ
โอ้
เฮ้ยสวย
พี่วีพี่วีมาด้วยกันสี่คนนะคะลูกเดี๋ยวนะสี่คนสี่คนอ่ะบิวมาลูก
มามา หันหน้ามา
หน้า
หันหน้ามา
มา อ่ะได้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 พี่
วีวีมัน
มาแล้วทุกคนเฮ้ยมาแล้วทุกคนเรามาเดินต่อแล้ว แต่มืดมากจริงๆนะ ให้ดูรัวๆ แต่ว่านะ ว่านะพื้นมันก็ดูขรุขระขรุขระสนุกสนุก เดินขรุขระสนุกสนุกไปอีกแล้ว เฮ้ยเจออะไร ป๊าป๊าอูเจอ อะไรอย่าเป็นหลุมเลยอะ
ไหน
นั่นน่ะตรงนั้นที่เป็นหลุมใหญ่ๆ
ก็รูน้ำ
อันนี้เป็นภาพเขียนโบราณไหมหรือมันเป็นสีเองคะเนี่ย ไหนคะ นี่ค่ะตรงนี้สวยดี
มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ
สวยนะ
นี่มันทะลุอะไรใช่ไหม
ไม่ค่ะมันก็สับเดินใช่ค่ะแต่
ตันใช่ไหม
อ๋อ
คือสุดท้ายมันจะมีปล่องคนนะคะปล่องปล่อง
อ๋อใหญ่เนาะ
หนูเดินดีๆเดี๋ยวสะดุดอาจารย์ครับผม
เดินต่อ จะเอาให้ดูพื้น
เดินตามพี่เขา ไม่ได้ไม่ใช่
เสียงข้างคาว
ทำไมมันไม่เหมือนตรงนี้ ขี้ข้างเขาอ่ะ เหมือนกว้างเหมือนกันนะ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นหินงอกค่ะเป็นหินรูปเนื้อคู่คล้ายๆเหมือนคนกำลังกอดกันค่ะ ในตำนานนะคะบอกว่าตรงนี้เมื่อก่อนมีผู้หญิงผู้ชายเข้ามาในถ้ำ แบบว่ามากอดมาหอมอะไรกันเงี้ยค่ะปู่ฤาษีไม่ชอบเลยสาปให้เป็นหินค่ะ
อืม
นะคะ
อืมเหมือนเหมือนจริงๆนะเห็นไหม แล้วนั่น นอนกราบเลย
อืม
อืม โอ้โหนี่ผักเสียเลยนี่ของมัน เข้าใจ โอ้จะไหว้พระด้วยไปทำบุญก่อน โอเคกัน ว่าเรามาไปไหว้ โอ้โหนั่นฉันจะรู้ที่ไหน รู้ป่ะ โอ้สวยจริงนะที่ที่หนูอยากไปเพราะว่าเราต้องรู้วัดอะไรไปไม่รู้ไม่เคยมาเลย ระวัง ขาเสื้อ
หน้านี้นะคะก็จะเป็นแส้จามรีค่ะลักษณะคล้ายๆเหมือนเส้นผมผู้หญิงค่ะนะคะเป็นแส้ลงมา
อืมแล้วข้างในมีป่านี่คืออะไรนะ
เหมือนจริง เหมือนลูก
ข้างในนั้นมันเป็นถ้ำปู่ฤาษีตาไฟวงเล็บค่ะ
ขอองค์ไหว้
ได้ค่ะ
ถ้ำปู่ฤาษี
นี่นะคะคือถ้ำปู่ฤาษีตาไฟ
เลย ระวังหัวนะ อ๋อฝั่งนี้
อะไร
ไปครับ
ป๊าป๊าดูอันนี้สิ
ไหน
มันเหมือนผม
มันไม่ทะลุข้างบน นะ
กลิ่นถ้ำไหม
นี่ดีมีแสงด้วย
อุ้ยแสง
ดูสิเห็นข้างบนด้วยครับ
ทุกคน มีแสงส่งมามาดูในกล้องดิ เป็น
เออเออเออ
ออร่า ทุกคนมีออร่ามาด้วยนะทุกคน ไม่ได้ตัดนะ
อันนี้ไม่ใช่สปอตไลท์นี่แสงอาทิตย์นะฮะ
อันนี้ไม่ใช่สปอตไลท์นะไม่ใช่แสงไฟอะไรสักอย่าง แต่เป็นแสงอาทิตย์
เข้าไปยืนนี่หน่อยลูก เข้าไปยืนหน่อยสิลูก มีแล้วมันเห็นไหมลูกไหม
ด้านนี้นะคะพรมน้ำมนต์ถวายสังฆทานด้านนี้ปิดทองไหว้พระค่ะ พระพุทธบรรทมนะคะหลวงพ่อคูณอดีตเจ้าวาดวัดจุมมาสร้างวัดค่ะตั้งแต่พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า
ขอบคุณค่ะ
ไปหมดเลย เออ ก็เราไม่วะ ตรงนี้แหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ ที่ดีแหละเออ ใช่
นี่เราจะไปไหว้พระ นะทุกคน
ถอดรองเท้าเลยลูก ขอขออนุญาตปู่ก่อนแล้วลูก ขออนุญาตปู่หน่อยนะ ขออนุญาตไก่
นี่นะคะเรามาไหว้ ปู่ฤาษีตาไฟนะคะทุกคน
เห็นแสงข้างบนไหม เห็นหน้าแม่ด้วยดิ
เดี๋ยวเราจะทำแสงออร่าอีกนะทุกคน
วิวมาไหมสักลูกหนึ่งลูก อืม
สีสวยไหมทุกคน
นี่นะลูก ขอดูเมื่อกี้เมื่อกี้หน่อยเมื่อกี้หน่อย พาวิ่งก่อนแล้วแบบไม่
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย